เราจะทำยังไงให้กรรมในปัจจุบัน ให้กรรมขาวในปัจจุบันหรือกรรมไม่ดำไม่ขาวในปัจจุบันเนี่ย มันมีมากเพียงพอที่จะล้ม อกุศลมูล หรือเป็นเหตุให้ กุศลธรรมเนี่ยเกิดขึ้นต่อเนื่อง ดังนั้นเราก็ต้องเลือกที่จะทำกุศล กุศลในแบบที่เป็นอริยะ ใช้เวลาเท่ากัน คนคนหนึ่งทำกุศลที่ไม่ใช่อริยะ ก็ยังไม่พ้นนรก1 ชั่วโมงเท่ากัน หรือทำ1 วันเท่ากัน อีกคนทำกุศลในแบบอริยะ1 ชั่วโมงเท่ากัน1 วันเท่ากันคนนี้ สามารถปรินิพพาน เป็นอริยบุคคล พ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยได้ แต่คนนี้ยังไปอยู่ ลงความเพียรเหมือนกัน ขยันเท่ากัน ความขยันนั้น ทำไปตามใคร เนี่ย ไม่ได้บอกคนนี้ไม่ดีไม่เก่งนะเก่งดี ขยัน อดทน มีความเพียร แต่เพียรในธรรมะที่ผิด นะความเพียรก็ลงไปในทางที่ผิด ก็ ไม่เกิดประโยชน์ต่อนิพพานอีก แต่เราใช้เวลาที่เท่ากันลงไปในความเพียรที่ถูกต้อง ได้ผล คุ้มค่ามหาศาลกลับมา ซึ่งเทียบกันไม่ได้ พระองค์จึงบอกว่าคุณประโยชน์เนี่ย หรือผลของการกระทำ ตามคำสอนของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเนี่ย เปรียบเหมือนแค่น้ำสองสามหยด แต่คุณประโยชน์ที่เราจะได้จากการเดินตามคำสอนของตถาคตเนี่ย เปรียบเหมือนน้ำในมหาสมุทร เทียบกันไม่ได้เลย คุณค่าต่างกันมากมาย โยมใช้เวลา20 ปีฝึกฝนตนเองไป จาก20 ปี ได้อิทธิปาฏิหาริย์ ได้อาเทศนาปาฏิหาริย์ ได้ทิพยจักขุ นะ ได้ปุพเพนิวาสานุสติญาณได้จุตูปปาตญาณ โยมภูมิใจมากเลยเก่ง เป็นที่นับหน้าถือตาของมหาชนมากมาย นะได้รับการสรรเสริญเยินยอมากมาย แต่หลังจากตายแล้วก็ไม่พ้นไปจากนรกเนรชานเปรตวิสัย20 ปีเท่ากัน อีกคนหนึ่ง ประพฤติอริยมรรคมีองค์8ไม่มีอะไรเลย นะ อิทธิปาฏิหาริย์ก็ไม่ได้อาเทศนาปาฏิหาริย์ก็ไม่มี นะทิพยจักขุโสตอันเป็นทิพย์ก็ไม่มีปุเพนิวาสานุสติญาณก็ไม่มี แต่เป็นอรหันต์ หรืออย่างน้อยเป็นโสดาบันคุ้มไหม คุ้ม20 ปีของคนคนนี้ที่ทำความเพียร กับ20 ปีของคนคนนี้ที่ทำความเพียรเห็นไหมผลต่างกัน นะ ดูเหมือนผลในทางโลกจะ สู้ คนได้ทิพยจักขุได้อิทธิปาฏิหาริย์ไม่ได้ นะ แต่จริงๆแล้วผลในทางธรรม นะผู้ที่เจริญอริยมรรคมีองค์8ผู้ที่รู้อริยสัจสี่นั้น ได้น้ำในมหาสมุทรไปแล้ว นะ คนนั้นเนี่ยคิดว่าตนเองได้เยอะได้แค่น้ำ 2-3 หยด ดังนั้นให้เราเลือกให้ถูก นะ เลือกให้ถูกว่าเราควรปลงศรัทธาลงไปใน บุคคลใด นะ พระองค์จึงตรัสเรื่องของศรัทธาสัมปทา ต้องปลงศรัทธาลงไปในตถาคต ชี้ไปที่พระผู้มีพระภาคพระองค์เดียว ให้เชื่อการตรัสรู้และคำสอนของตถาคต นี่ศรัทธาสัมปทา ตรัสไว้อย่างนี้ เมื่อเชื่อการตรัสรู้ของตถาคตแล้วพระธรรมก็จะถูกต้องตามมาเพราะเป็นพระธรรมที่ออกจาก ปากของตถาคต พระสงฆ์ก็จะถูกต้องตามมาเพราะเป็น สงฆ์ที่เป็นสี่คู่แปดบุรุษ คือโสดาบันสกทาคามีอนาคามีอรหันต์ นี่คือสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาค ผู้ที่เกิดโดยธรรมเนรมิตโดยธรรมเป็นทายาทโดยธรรม ความมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็เกิดขึ้นกับเราและถ้าเรามั่นคงอย่างนี้ตลอดราตรีอันยาวนานทีฆรตัง การจะพยากรณ์ว่าคนคนนี้ จะไปเกิดในอบายทุคติวินิบาตนั้นเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ เราก็จะเป็นผู้ที่พ้นแล้วจาก นรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย ดังนั้นก็อยากให้พวกเราเนี่ย เห็นประโยชน์ของการที่ เราได้มา พบเจอ คำของตถาคตได้มาเสพคบ ได้มาทรงจำคำของพระองค์ ซึ่งจะเป็นเหตุปัจจัยให้เราได้ รับผลวิบาก อันดีงาม เป็นวิบากที่เลิศวิบากที่ประเสริฐ เป็นไปพร้อมเพื่อนิพพาน